สวัสดีครับได้เวลาของข่าวกีฬาแล้วนะครับไปเริ่มกันที่ผลงานของนักยกน้ำหนักสาวไทยนะครับธรรญธร สุขข์เจริญครับจอมพลังสาวไทยเหมาคนเดียว3เหรียญทองเลยนะครับในรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงยกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครับ สำหรับการแข่งขันกีฬายกน้ำหนักชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2025 นะครับจัดที่เมืองเจียงซานสาธารณรัฐประชาชนจีนครับธรรญธร สุขข์เจริญครับจอมพลังสาวไทยขึ้นเวทีเป็นคนแรกในรุ่นเล็กนะครับรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงกลุ่ม A ก็ปรากฏว่าธรรญธรครับผลงานยอดเยี่ยมจริงๆครับเหมาไปทั้ง 3 เหรียญทองท่า snatch เธอยกได้สถิติดีที่สุด 91 กิโลกรัมนะครับคว้าเหรียญทองแรกไปครองต่อด้วย Clean and Jerk ครับสถิติดีที่สุด 109 กิโลกรัมได้เหรียญทองที่ 2 และรวม 2 น้ำหนักนะครับ ทำน้ำหนักรวมได้ 200 กิโลกรัมครับคว้าเหรียญทองที่ 3 ได้สำเร็จนะครับส่วนรามอสโรเซกีจากฟิลิปปินส์ครับได้ 3 เหรียญเงินในท่า snatch 90 กิโลกรัมครับ clean and jerk ได้ 107 กิโลกรัมและก็น้ำหนักรวม 197 กิโลกรัมขณะที่ เซียงหลินเจียงนะครับเจ้าภาพจีนครับเก็บได้ 3 เหรียญทองแดง สำหรับธรรญธรเพิ่งจะกลับมาแข่งขันเป็นครั้งแรกเลยนะครับหลังจากเธอได้รับบาดเจ็บข้อศอกหลุดในการแข่งขันรายการ IWF World Cup รอบคัดเลือกโอลิมปิกเกม 2024 ปารีสเกมครับที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วโปรแกรมของจอมพลังไทยนะครับในรายการนี้เหลือการแข่งขันอีก 2 คนด้วยกันครับวันที่ 11 พฤษภาคมมีสุรัสวดียอดสารครับในรุ่น 59 กิโลกรัมหญิงกลุ่ม A นะครับแข่งในเวลาประมาณ 11:48 น.แล้วก็วันที่ 13 พฤษภาคมครับสลัดสุ่มประดิษฐ์ครับ รุ่น 96 กิโลกรัมชายกลุ่ม A นะครับในเวลาตามประเทศไทยนะครับ 17:48 น.ครับ